สวัสดีค่ะวันนี้อสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นอสังหาเรื่องจิ๊บๆ
ค่ะ
on tour พามาชมบ้านหรูวันนี้เรามาแบบโหหรูหรามาก
อืม ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ชอบมากๆนะคะ เพราะด้วย location
ใช่แล้วค่ะ
ที่ไม่ไกลจากตัวเมืองมาก แล้วก็ความอลังการของบ้านหลังนี้นะคะ
ค่ะ
เราบอกมูลค่าไปก่อนเลยนะคะตั้งแต่เริ่มร้ายเลยนะคะ
อ่า
ก็คือมูลค่าของบ้านหลังนี้ค่ะอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่แพรว
ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านค่ะ
อ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านบาทนะคะ
ใช่
บ้านหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านบาทจะหน้าตาเป็นยังไงทำไมถึงแตกต่างจากบ้านที่อื่นนะคะ
อืม
หรือว่าความ
ค่ะ
luxury ที่เราบอกว่าเป็น ultra luxury โครงการหรูเนี่ย
ค่ะ อืม
มันหรูด้วยอะไรทำไมราคาถึงแพงขนาดนี้
ใช่แล้ว ค่ะ
จริงๆจะจะพูดว่าแพงก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าเป็นราคาที่
เหมาะสม
สม สมมง
อ่าสมมง
สมมงของตัวโครงการแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ ใช่แล้ว
location ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โครงการ
ค่ะ สิรานินเรสซิเดนต์ค่ะ จะเป็นของบริษัทสิงห์เอสเตทค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านระดับ Ultra Luxury นะคะจริงๆของสิงห์เนี่ยเราจะเห็นความเนียบนะคะ
Luxury ใช่แล้วค่ะ อืม
แล้วก็ความความเป็นสิงห์อยู่ในโครงการทั้งคอนโดมิเนียมแล้วก็บ้านหรูในหลาย
ค่ะ
ๆ โครงการ
ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เหลือหลังสุดท้ายแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
นะคะในทำเลพัฒนาการ สามสิบสองค่ะ
สามสิบสองค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าบ้านนะคะ
ค่ะ
หลังสุดท้ายที่เหลือของโครงการนี้
อืม ค่ะ
นะคะ ราคาที่แจ้งไปใครอยากได้ราคาพิเศษนะคะ ก็ทักหาอสังหาเรื่องจิ๊บๆได้ ตอนนี้อสังหาเรื่องจิ๊บๆดูแลโครงการบ้านหรูหลายโครงการนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งของสิงห์เองของแสนสิริ
อ่า ใช่ เอส ซี Asset ค่ะ
นะคะแล้วก็มีหลายโครงการหลายทำเลรวมถึงพัฒนาการ
ค่ะ
สามสิบสอง ซึ่งถือว่าขึ้นชื่อในเรื่องของซอยที่มีบ้านหรู
ใช
ระดับ Ultra Luxury จากหลายแบรนด์อยู่ด้วยกัน
่ ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กัน แล้วก็พร้อมพาเดินชมบ้านหลังนี้กันนะคะ
ได้เลย
เอาที่หน้าบ้านก่อนพี่แพรว
ได้ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ไกลพอสมควร
อ่าแต่ตัวหน้าบ้าน
มันอาจจะยังมองไม่เห็นว่าความอลังการมีขนาดไหนแต่คืออันนี้คือเป็นหน้าบ้านที่แบบสวยมาก
ค่ะ
แล้วก็เป็นบ้านหลังสุดท้ายที่เป็นหลังแปลงมุม
ค่ะ ใช่ค่ะ
พื้นที่ตารางวาประมาณ
อยู่ที่สองร้อยหกสิบเจ็ดตารางวาค่ะ
สองร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือเกือบเกือบแบบโหครึ่งไร่กว่าๆนะคะ
ครึ่งไร่ ค่ะ
แล้วก็พื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งพันตารางเมตรนะคะ
หนึ่งพันตารางเมตร ค่ะ
ความน่าสนใจของแปลงนี้คือเป็นแปลงมุมที่มีพื้นที่ด้านข้างนะคะ
ค่ะ ใช
พื้นที่ด้านข้างที่โหเรียกว่าจะสร้างเป็น
่
glass house
ได
โรงจอดรถนะคะ
้ ได้เลยค่ะหรือว่า
หรือว่าจะทำเป็น
สระว่ายน้ำก็ได้ใช่ค่ะ
สระว่ายน้ำ ก็ได้นะคะ เราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะคะว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ
ดีกว่าค่ะ ใช่ค่ะ
ระหว่างเดินเข้าไปอยากจะให้เห็นนิดนึงว่าโครงการนี้เนี่ยจะเป็นโครงการที่มีแค่
อ่า
ยี่สิบแปด หลังเท่านั้นนะคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็เป็นโครงการที่นำสายไฟลงดินทั้งหมดนะคะทำให้หน้าบ้านเนี่ยเราหรู
อืม
ซึ่งการนำสายไฟลงดินนี่เป็นสิ่งหนึ่งของบ้านโครงการ luxury นะ เพราะต้นทุน
ใช่ค่ะที่จะบอก ถูกต้อง
มันสูง
ใช่
นะคะ แต่ทำให้หน้าบ้านเราเนี่ยสวยงามนะคะ
ค่ะ ประตูทางเข้าสวยมากนี่คือทางเข้าเขาจะมีอยู่สองฝั่งด้วยกันนะคะนี่ก็จะเป็นทางเข้าแบบเดินเข้าปกตินะคะ
อ่ะเข้ามา ค่ะ ใช่แล้วก็มีฝั่งที่เป็นที่จอดรถ
ที่จอดรถ
นะคะอยู่ด้านข้างเดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
เราเข้าจากประตูนี้ก่อนนะคะอ่าประตูเปิดไว้แล้วนะคะจริงๆอยากจะให้ดูหน้าบ้านตั้งแต่ประตูเลยก็คือจะเป็น
อ่า <coughs> พื้นที่เยอะเลย
oversize นะคะ
บานสูงมากนะคะ
บานสูงมากแล้วก็ที่สำคัญคือความบานสูงของประตูหน้าบ้านเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับแสดงถึงความ
อืม
luxury ความแพงของบ้านนะคะอันนี้เราเปิดพร้อมกันเลยไหมเปิดได้ไหม
ใช่ ค่ะ ไปได้ค่ะ
โอเคบานนั้นล็อกไว้
อ๋อบานนี้ล็อก
นะคะ
<laughs> บานล็อกค่ะ
นี่ก็คือหน้าบ้านนะคะอ่าเข้าไปนะคะก็จะเป็น
ค่ะ ไปเดี๋ยวเราเชิญเข้าไปเลย
foyer นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนรองเท้านิดนึงโอเคนะคะ
ชอบตรงตัว foyer ตรงนี้มากค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าเขาสูงถึง
ค่ะ
เจ็ดจุดสอง เมตรนะคะ
ค่ะ
ได้ความโล่งโปร่งติด chandelier สวยๆ ตรงนี้นะคะ
ใช่ตรงนี้ก็พอเข้ามาหน้าบ้านแน่นอน
ได้เลย อืม
ปกติแล้วบ้านเราจะเข้าไปแล้วก็จะเจอ living area เลยนะคะหรือว่าใครที่ต้องการสวนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะเป็นบริเวณด้านข้างแต่ตรงนี้มันเป็นเหมือน
ค่ะ อืม ใช่
inner courtyard
เป็น inner เป็น hidden courtyard ค่ะ
hidden courtyard ที่อยู่ภายในบ้านนะคะความ luxury จริงๆอ่ะสิ่งที่ได้เห็นได้ชัดเลยคือตอนนี้
ใช่ค่ะ อืม
เราเป็นเวลากลางวันที่ไม่ได้เปิดไฟภายในบ้าน
ค่ะ
แต่ได้แสงสว่าง
ใช่ เพราะว่าบานหน้าต่างเนี่ยรอบตัวบ้านเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็สิ่งที่ทำให้บ้านราคาระดับนี้แตกต่างจากที่อื่นพี่แพรว
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าจริงๆแสงแดดคือความ luxury
อื
อ่าแสงแดดคือความ
ม
luxury แล้วก็
ค่ะ
มันทำให้บ้านเนี่ยโล่งโปร่งสบาย
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ foyer ที่เข้ามาเนี่ยในส่วนของการรับรองแขกเนี่ยก็สูงแล้วแล้วตรง
ค่ะ
living area นี่ดูสิคะสูงโอโถงมากจริงๆตอนนี้เราบ้านหลังไหนไม่มีเฟอร์นิเจอร์มาเลยอาจจะไม่เห็นสเกลว่าแบบมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะ
ใช่แล้วก็บาน ค่ะ อืม
แล้วตัวกระจกพี่แพรว
ค่ะ
ใช้กระจกเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทั้งส่วนด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะคะ ก็จะเป็นกระจกหนาเป็นเอ่อ
อืม
temper glass นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อน่าจะ insulate glass ด้วย เพราะว่าเราดูจากตัวแสงแดดที่เข้ามา
ค่ะ
มันจะเหมือนแดดแรงก็จริงในช่วงเช้าแต่ว่าเข้ามาน้อยอ่าเพราะว่ามันจะมีตัวฟิล์มกั้นอยู่ตรงกลาง
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็จริงๆถ้าเกิดใครชอบความ
นะคะ
private ก็อาจจะติดฟิล์มเพื่อกันเหมือนคนข้างนอกเห็นก็ได้
อีกนิดนึงได้
แต่ว่าสิ่งที่เราชอบเลยคือนี่ค่ะสวนตรงนี้คือ
ค่ะ ที่เราบอกว่าพื้นที่
เตะบอลได้เลยนะ
<laughs> จริงที่พื้นที่ของตัวบ้านที่เหลือด้านข้างนะคะ
กว้างมาก ค่ะ อืม
glass house ได้พี่จิ๊บบอกนะคะแต่ว่ายน้ำได้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ตัวพื้นที่สวนตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นน่าจะเป็นแปลงแบบเกือบใหญ่สุดในในโครงการนี้แล้วนะคะความน่าสนใจของบ้าน luxury อีกก็คือเรื่องความเป็นแสงแล้วก็เรื่องของลมที่เนี่ยดูฮวงจุ้ยโดยอาจารย์มาศอ่า
ค่ะ ในใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
ใครบอกว่าเรื่องฮวงจุ้ยไม่สำคัญเราไม่รู้หรอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
คนที่เชื่อมันก็ทำให้แบบส่งเสริมการเงินการงานให้มั่นคงเนาะ
อ่าค่ะ
แล้วก็บ้านทั้งโครงการนะคะถูกวางไว้ในทิศเหนือใต้นะคะ
ค่ะ อืมทิศทางของลมด้วย
ใช่ค่ะของลมของแสงแล้วก็เป็นทิศที่คนไทยเขาเรียกว่าชอบให้หน้าบ้านหันไปถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ชอบความร้อนมากก็จะต้องเป็นหันหน้าทิศเหนือนะคะแล้วก็อีกทิศหนึ่งก็คือทิศใต้นะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ทิศใต้ค่ะ
ซึ่งทิศเหนือใต้เนี่ยเวลาที่เราเปิดช่องลมภายในบ้านมันจะทำให้ลม
ค่ะ
flow การลม flow มันเหมือนกับเราได้รับพลังงานที่ดีอ่าเราไม่ได้เรียนเรื่องฮวงจุ้ยดี
ใช่ อืมมีการหมุนเวียนเงี้ยใช่ไหมคะ
เราไม่ได้เรียนฮวงจุ้ยมานะแต่การที่มันมีลมเข้าบ้าน
ค่ะ อืม
มันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในเรื่องของของของฮวงจุ้ยเนาะแล้วพี่แพรวดูนี่ประตูหน้าต่างที่เขาแบบรับลมบานใหญ่มากอันนี้อันนี้เราไม่ได้เปิดหรอ
อื ม ค่ะ ดูนี่ คือบานใหญ่มาก ใช่ค่ะ จะหนักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวลองเปิดให้ดูค่ะ
อ่า อ่ะก็คือเดี๋ยวลมพัดตึงนะอันนี้ปิดอยู่อันนี้เราต้องปลดเปิดก่อน
อ่ะโอเคมา
อ่ะ นั่นเนี่ยก็คือ
อ่ะ
เนี่ยบานใหญ่มากแล้วเราเมื่อกี้อย่างที่บอกเลยพอปิดแล้วอะความร้อนมันลดลง
ใช่
นะคะนี่คือความ luxury ของเรื่องของการเลือก material นะคะ
ค่ะ
บ้านเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนเนาะอย่างกรอบอลูมิเนียมเอยกระจกเอยหรือ
ค่ะ
material ที่เราสัมผัสเนี่ยมันมีความละเอียดมากแล้วบานใหญ่ขนาดนี้มันเป็นบาน oversize นิด่นึงที่ไม่ได้เห็นในท้องตลาดเพราะฉะนั้นการที่บ้านแพงเลือกใช้ของแบบนี้ค่ะมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณภาพของบ้านเราเนี่ยแพงด้วยอ่า
ใช อืม ค่ะ บ่งบอกถึงความ luxury นะคะ
นี่เราดูแค่ส่วนเดียวนะแล้วดูพื้น
ใช่ อย่างตัวของชั้นที่หนึ่งทั้งหมดนะคะตัวนี้จะเป็น
ค่ะ
porcelain tile นะคะก็คือเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนใช่ค่ะก็ไซส์ใหญ่สุดเลยค่ะหกสิบ
ค่ะ เป็นลายหินอ่อน ค่ะ อันนี้ก็คือคือถ้าเกิดเราเห็นเนี่ยความ
หกสิบหกสิบอืม
luxury มันจะใหม่กันคือ material เนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกับเลือกสรรที่ quality ที่ดีนะคะสวยงามแล้วก็เรื่องกระเบื้องแผ่นใหญ่ก็จะมีราคาสูงกว่าซึ่งที่นี่ก็ใช้บานใหญ่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แผ่นใหญ่นะคะแล้วก็ตัว courtyard เองเนี่ยจริงๆมันจะมีภาพที่จากบ้านตัวอย่างเนี่ยสามารถ่เปิดได้นะคะในแต่ละมุมทำให้เป็นพื้นที่
อยาก ใช
connect กันระหว่างบ้าน
ใช่ค่ะ อย่างตัวนี้ก็เป็นอีกจุดขายหนึ่งของบ้านเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตัว Hidden Courtyard ตรงนี้ค่ะด้านบนสุดของเขาบ้านหลังนี้เป็นสองชั้นใช่ไหมคะด้านบนสุดของเขาเนี่ยจะเป็น
อืม ไม่ได้เปิดอือฮึ
skylight ก็คือเป็นหลังคาที่สามารถเปิดรับลมรับแดดได้นะคะ
อือฮึ
อย่างตอนนี้เขาปิดอยู่ก็จะเห็นเป็นฉากแบบมัวๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราใช้รีโมทในการเปิดนะคะ เวลาเราปลูกต้นไม้กลางบ้านโซต้นไม้ต้นใหญ่แล้วเราเปิดฝนตกลงมาเขาก็ได้รับน้ำฝนด้วย
อืม ค่ะ อ่าอันนี้ก็คือเป็นเป็นแบบที่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะปกติมันก็จะเป็นแบบเปิดก็เปิดไปเลยหรือปิดก็ปิดไปเลยแต่นี้มันเปิดปิดได้แล้วก็ใครที่แบบเฮ้ยไม่อยากปลูกต้นไม้มันก็สามารถวางพวกงาน
อืม ใช่ ค่ะ
art ที่เป็น sculpture สวยๆ
ค่ะ
ได้นะคะหรือว่าจะทำเป็นสวนเซนสวนญี่ปุ่นบริเวณนี้ได้แล้วเวลามันเปิดอ่ะคือมันแบบเฮ้ยโล่งมากทั้งลมทั้ง่แสงนะคะเข้าแล้วตัว
อ่าได้ ค่ะ ใช
Inner Courtyard เองเนี่ยมันเชื่อมต่อไปบริเวณชั้นสองด้วย
ถูกต้อง
มันกลายเป็นจุด connect กันระหว่างบ้านนะคะ ซึ่งมันทำให้บ้านเราดูแบบเฮ้ยธรรมชาติมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ความ luxury มันมีของบ้านหรูก็คือเรื่องของทำเล
อืม
location อย่างที่บอกไปพัฒนาการ
ค่ะ
สามสิบสอง
อืม
มีโครงการอะไรบ้างคะในเนี่ย
โอ้ตั้งแต่ต้นซอยมาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นของฝั่ง
อืม ค่ะ
เอส ซี Estate นะคะก็จะมีตอนนี้ตัวเปิดใหม่เลยก็จะมีตัวคอนาเซอร์
ค่ะ อ่า คอนเซอร์ก็จะเป็นบ้านหรูอีกสไตล์หนึ่ง
ใช่ค่ะอีกสไตล์หนึ่งนะคะ
นะคะ ค่ะ
ขับเข้ามาอีกนิดหนึ่งค่ะอย่างตัวดังๆก็จะมีของแสนสิรินะคะก็คือเป็นของบูก้า
ค่ะ บูการก็อีก character หนึ่งเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เข้ามาก็จะมีจริงๆมีเดอะเจนทรีด้วย
ชามีเดอะเจนทรี
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีโครงการของสิงห์
ใช่ค่ะแล้วก็นอกนั้นก็จะมีเป็นตัวที่เขาทำเป็นเหมือน
ค่ะ
luxury เหมือนกันค่ะก็จะมีอีกหลายแบรนด์ที่อยู่ในซอยนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าด้วยทำเลที่ luxury มันเลยทำให้ราคาอสังหาเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนมันสูงขึ้นนะคะ
ใช่ ค่ะ
ทำเลเนี่ยขายหมดหมดแล้วหมดเลย ตัวบ้านแบบนี้อยากจะไปสร้างโครงการทำเลอื่นก็ได้นะ
อืม ได
แบบนี้อาจจะไปอยู่ในพระรามสองก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งถ้าไปอยู่ในสวนราชพฤกษ์ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง
้ ใช่ค่ะ
แต่พอ
ค่ะ
ความ luxury ที่ตรงเนี้ยพัฒนาการ
ค่ะ
สามสิบสอง เชื่อมไปทองหล่อ
ได้ไปเอกมัยอืม
ได้ไม่ไกล อ่า แล้วก็มีซอยที่ทะลุกัน แล้วก็จิ๊บว่าด้วยความที่รอบข้างเราอะ luxury หมด
อืม
มันก็จะกลายเป็นดงบ้านหรู
อืม ใช่ค่ะ
ใจกลางเมืองที่ระดับราคาร้อยล้านอยู่ด้วยกันเยอะมาก
อืม
ซึ่งแต่ละโครงการใครสนใจโครงการไหนก็ติดต่ออสังหาเรื่องจิ๊บๆได้นะคะ
ใช่ค่ะ
มี character ที่ชัดเจน Connoisseur ก็จะมีความแบบเป็น French นิดนึง
ค่ะ
จะมีความแบบหรูหราอีกรูปแบบหนึ่ง อย่างโครงการของสิ่งที่เราอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นสไตล์
ค่ะ เป็นคือโมเดิร์นไทย
modern trop เอ่อ modern tropical นิดนึงนะคะซึ่งมีความ
ใช่ค่ะ
modern แต่ก็ยังจะมีความที่อาจจะคนที่ชอบรู้สึกว่า เฮ้ย ให้เป็น timeless design นิดหนึ่ง ก็จะชอบโครงการนี้ด้วยโทนสีด้วย
อืม
material ที่ใช้นะคะ
เพราะว่าจากที่อ่านมาเนี่ยก็คือเขาบอกว่าตัวของ
ค่ะ
concept design ที่เนี่ยค่ะ Modern Tropical คือเขาอาจจะอิงมาจากบ้านเรือนไทยสมัยก่อนที่สามารถเปิดรับลมเป็นเรือนชานใช่เป็นชานบ้านสูงๆหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังเนี้ยก็เลยสามารถที่จะเปิดรับรับลมได้ทั้งหลังเลยเป็นได้ทั้ง indoor outdoor สำหรับตัวบ้านได้ค่ะ
อืม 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 รับแสงได้ ค่ะ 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 เราไปดูในส่วนของห้องต่างๆ ที่นี่จะมีประมาณ
ใช่
ห้า ห้องนอน
ห้าห้องนอนหนึ่งห้องอเนกประสงค์
ค่ะ แล้วก็จอดรถเนี่ย
หกห้องน้ำอ่า
ใครมีรถเยอะนะก็จะได้สี่บวกสี่ ก็คือจะเป็น สี่ คัน แล้วก็เผื่อซ้อนคัน แล้วก็ตัวลานจอดรถเองก็เตรียมที่ไว้สำหรับการติดตั้ง
ค่ะ
อี วี Charger ตอนนี้รถไฟฟ้าค่อนข้าง
อี วี Charger เรียบร้อย
เขาเรียกว่าเหมือนเป็นที่นิยม
เป็นที่นิยม
หรือใครมีเอาพงเอาผาดนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถจอดจอดได้
ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยสูงพอสมควร เดี๋ยวจะทำเป็น
ค่ะ
เขาเรียกว่าเหมือนลิฟต์จอดรถยกได้เผื่อใครมีเกินนี้นะคะเราไปดูห้องต่างๆของภายในบ้านดีกว่านะคะหนึ่งร้อยเเก้าสิบห้า
ได้ ค่ะ ได้เลยค่ะ
ล้านบาททำไมราคาถึงขนาดนี้ห้องต่างๆ
อืม
ฟังก์ชันจะเป็นยังไง material จะเป็นยังไง
ได้ค่ะเป็นอ่าฝั่งห้องนี้นะคะจะเป็นห้องผู้สูงอายุนะคะซึ่งตัวพื้นนะคะเขาก็จะเป็นพื้น
ห้องนี้อ่ะไป
absorption floor นะคะก็คือรองรับแรงกระแทกนั่นเองนะคะ จะดูได้จากตัว step เลยก็คือ step ของเขาจะน้อยมากเพื่อที่ว่าเวลาผู้สูงอายุนะคะใช้วีลแชร์ก็จะได้เข็นเข้ามาได้อย่างสะดวกเลยนะคะตัวห้องก็จะเชื่อมต่อกับสวนขนาดใหญ่ด้านข้าง
สวน ซึ่งจริงๆตอบโจทย์เนาะถึงไม่ใช่ผู้สูงอายุเราก็ยังอยากอยู่ห้องนี้นะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าผู้สูงอายุเองเขาเขาอยากได้ธรรมชาติ ความ luxury หนึ่งคือเรื่องของพื้นที่เนาะแล้วก็เรื่องของพื้นที่สีเขียวเนี่ยสำคัญนะคะ
ค่ะ อ่า
นอกจากพื้นที่สีเขียวในบ้านเราแล้ว ยังมีที่นี่ยังมีคลับเฮาส์ที่มี concierge ดูแลด้วยนะคะอ่าแล้วก็มีพื้นที่ต่างๆ
อ่าใช่
เอาไว้ให้ลูกบ้านได้ไปใช้บริการไม่ว่าจะเป็น barbecue area นะคะสระว่ายน้ำห้องจัด
ค่ะ
meeting room ห้องจะจัด chef's table นะคะ
อืม
ก็สามารถจัดได้ นี่คือตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์มาก แล้วก็จะแยกในส่วนของอยู่ข้างหน้าโครงการเลย มันก็จะแยกสัดส่วนระหว่างคนอยู่อาศัย
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของคลับเฮาส์นะคะ
ค่ะ
ไปดูในห้องน้ำเลยค่ะ
อ่ะเชิญเลยค่ะอย่างตัวห้องน้ำนะคะตรงนี้ก็ไม่มี step เลยนะคะตรงทางเข้านะคะตัวของภายในห้องน้ำนะคะตัวโซน shower นะคะก็จะมีที่นั่งสำหรับผู้สูงอายุด้วยนะคะทำออกมาเป็นแท่นแบบนี้เลยนะคะที่นี่นะคะจะใช้ตัวของดูราวิดนะคะเป็นตัวของสุขภัณฑ์นะคะส่วนตัว fitted พวก shower อะไรต่างๆจะเป็นของ Hansgrohe ค่ะ สวยงามค่ะแล้วก็มีตัวของฉากกั้นอาบน้ำมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็คือรองรับรถรถเข็นด้วยเข้าได้
ใช่ค่ะเพราะว่าไม่มี step เลย
ค่ะ แล้วก็ภายในห้องน้ำเองเมื่อกี้มี emergency call ด้วย
มีใช่ค่ะ
อ่าสำหรับคนที่แบบเฮ้ยมีคุณพ่อคุณแม่ที่สูงอายุแล้วกลัวว่าท่านอยู่บ้านคนเดียว
ใช่
เราเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน
ก็สามารถที่จะดูแลเรื่องของการ
ค่ะ
emergency ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องครัวไหม
เชิญเลยค่ะเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะบ่งบอกถึงความ
อืม
luxury ของบ้านได้อ่า
ใช่ ครัวจะมีครัวเดียวไม่ได้เราจะมีครั่วไว้โชว์แล้วมีครัวไว้ใช้นะคะ
ใช ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ในส่วนของครัวไว้โชว์ก่อนนะคะ
ค่ะ
ครัวไว้โชว์เนี่ยแน่นอนก็จะมีในส่วนของไอ island นะคะที่เขาเรียกว่าเหมือนไว้จัดเตรียมอาหาร
ค่ะ
เป็นครัวเบาทำอาหารฝรั่งพอได้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าอยากผัดกะเพราต้องไปครัวไทยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งที่นี่ก็มีครัวไทย built-in ให้ด้วยค่ะ
ค่ะอย่างตัว island นะคะก็จะเป็นของโมบิเลียนะคะซึ่งเป็นแบรนด์นำเข้าจากเยอรมันนะคะ
อืม ค่ะ
ตรงกลางของเขาเนี่ยจะมีอ่างล้างจานให้หนึ่งหลุมนะคะก็คือจะเป็นตัวของ
อ่าฮะ แบรนด์นำเข้านะคะ
เป็นแบรนด์นำเข้าใช่ค่ะเดี๋ยวแอบเช็คให้บรังโกนะคะมาพร้อมตัวก๊อกด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวของฝั่งครัวฝรั่งด้านนี้นะคะ ก็จะมีเตาไฟฟ้านะคะ แล้วก็เครื่องดูดควันจะเป็นของแบรนด์มิลเล่นะคะ เป็นเตาทั้งหมดสามหัวด้วยกันนะคะ แล้วก็เขาจะมีตัวของ oven แล้วก็ combi oven นะคะ ก็คือเป็นไมโครเวฟแล้วก็เป็นทั้งเตาอบด้วยจะเป็นของมิลเล่เหมือนกันนะคะ
อันนี้ก็คือทำครัวสวยๆอาหารฝ่รั่งเบเกอรี่ใดๆอ่ะ
ใช ค่ะ ส่วนครัวไทยเนี่ยเขาทำเชื่อมต่อมากับครัวฝรั่งเลยนะคะเพราะว่าเวลาเราจะทำอาหารจริงๆแล้วออกไปเสิร์ฟนะคะ
อือฮึ
ก็คือสามารถใช้ครัวตรงนี้ได้เลยนะคะ ด้านในก็เตรียมที่จัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเห็นเป็นตู้ built-in ทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนห้องของแม่บ้านนะคะ เขาจะเชื่อมต่อกับตัวครัวไทยไปนะคะ ตรงนี้ค่ะ
อืม
ก็สามารถที่จะ
แยกพื้นที่อย่างชัดเจนนะคะ
แยกพื้นที่ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนพื้นที่ซักล้างหรืออะไรเลยก็ค่อนข้างสะดวกนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ความพิเศษของของโครงการบ้านหรูหรือโครงการ
อืม
Luxury อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ
ค่ะ
ที่เขาให้ความละเอียดสนใจหรือ
อืม
material แม้กระทั่งในห้องครัวไทยดูเคาน์เตอร์ครัวดีอย่างสวยอ่ะ
ใช่ แล้วก็สองฝั่งนะคะ
อ่า อันนี้คือเตาเตาแบบเตาจริงจังมากทำอาหารนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือที่เนี่ยนอกจากที่มันจะมีห้องฟังก์ชันค่อนข้างเยอะแล้วอะค่ะ
อืม ค่ะ
เรื่องการออกแบบต่างๆ
ค่ะ
ก็น่าสนใจ flow การใช้ชีวิตมันง่าย
ค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ทางเข้าบ้านก็คือจะเป็นแบบทางเข้าแบบเอาไว้รับแขกไปดูทาง่เข้าที่มันมาจากลานจอดรถกันไหม
อ่า ใช ได้เลยค่ะ
อ่ะก่อนก่อนไปขอนิดนึง ที่เนี่ยอีกอันนึงที่น่าสนใจคือห้องเก็บของเยอะ
อืม
เวลาบางครั้งเราจะเอาห้องเราไปเป็นห้องเก็บของ มันก็จะรู้สึกว่ามันไม่โอเคเนาะแต่ที่นี่ทำห้องเก็บของไปเยอะเผื่อเรามีของเยอะแล้วห้องเก็บของเองอะ่ะมีทุกจุดอ่ะเราเดินไปดูนะคะในแต่ละจุด
ค่ะ ใช่ ค่ะ เราเดินไปดูก่อนเนาะ
จริงๆอาจจะเป็นห้องอเนกประสงค์ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าเป็นโซนห้องเก็บของเขาจะใช้เป็นหน้าบานของฝั่งแบบนี้ค่ะ
อ่ะฮะ อือฮึ
เปิดออกมาปุ๊บ อาจจะเป็นพื้นที่ใหญ่เลย
อ่ะก็จะเก็บของใช่อันนี้ห้องไฟ
อันนี้เป็น อ่างานระบบห้องไฟต่างๆ แต่เดี๋ยวใต้บันไดก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นห้องจริงๆเป็นห้องแบบเก็บของก็ได้หรือจะเป็นห้องที่ไว้สำหรับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมันทำได้
ใช่
functional เนาะหลายอย่างนะคะแล้วก็เมื่อกี้ที่บอกไปว่าเมื่อกี้เข้าจากประตูที่เป็นประตูรับแขกแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือเป็นประตูที่มาจากลานจอดรถละกันอามาเข้าเข้ามาดูตรงนี้
ค่ะ ด้านหน้า ค่ะ ใช่แล้วค่ะให้ดูลานจอดรถเลยค่ะว่า sizing เนี่ยสี่คันบวกอีกสี่คันคือพื้นที่เหลือๆเลยค่ะ
คือเหลือ แล้วก็อันนี้พื้นที่จอดจอดใหญ่แล้วก็จะมีพื้นที่ในร่มแล้วเรียบร้อยนะคะหรือจะต่อเติมให้มันร่มกว่านี้ทั้งหมดก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ อือฮึ
แล้วก็จะมีทางที่ขึ้นของรถเข็น
เป็นทางลาดใช่ค่ะ
นะคะเผื่อเข้ามาอันนี้ก็ชัดเจนเลยพอเข้ามาปุ๊บอ่ะฟังก์ชันการใช้งานก็คือจะไปครัว
ค่ะ ไปครัวก่อน
ส่วนใหญ่เวลาเราแบกของเยอะๆก็จะเป็นห้องครัวแหละอาหงอาหารใดๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
น้องน้ำอะไรเงี้ยเราก็แบบซื้อเข้ามาแล้วก็เดินเข้าไปได้เลยแล้วก็จะมีในบางส่วนของเชื่อมต่อยังห้องแม่บ้านนะคะ
ค่ะ
เราไปดูพื้นที่ชั้นสองกันดีกว่า
ใช่ค่ะ
นะคะ ใครที่มีคำถามหรือใครอยากจะเข้ามาชมบ้านโครงการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรูโครงการไหนนะคะ อสังหาเรื่องจิ๊บๆดูแลจากหลายแบรนด์ดัง ไม่ว่าจะเป็นแสนสิริอนันดา เอส ซี Asset นะคะ
ใช่ค่ะ
บ้านเรามีตั้งแต่ระดับราคา สิบ ล้านไปจนถึงร้อยล้านนะคะ
ไปจนถึงร้อยล้านเลยค่ะ
อ่ะอีกห้องหนึ่ง
อันนี้ก็คืออีกห้องหนึ่งของห้องเก็บของแต่ว่าอยู่โซนใต้บันไดนะคะ
อืม ห้องใต้บันไดนะคะโอ้โห โอโถง คือห้องใหญ่มาก
ที่เก็บกระเป๋าเดินทางใครของเยอะเนี่ยคือบ้าน luxury ตัวนี้ตอบโจทย์เลย
คืออยู่ได้อะจ้ะ อยู่ได้เลย <laughs> คือใหญ่มาก แล้วก็คือแบบเหมือนเขาก็ทำออกมาดีเนาะ
ค่ะ
ขนาดห้องเก็บของยังเนียบเลยนะคะ ป่ะ เราเดินขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าค่ะ
ตัวของบันไดบ้านนะคะ เป็นราวกระจกทั้งหมดเลยนะคะก็จะโชว์ความ
อืม
luxury นะคะพื้นของเขาจะเป็นพื้นลามิเนตนะคะซึ่งไซส์บันไดนะคะกว้างมากนะคะประมาณหนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า
เมตรนะคะคือเดินเดินขึ้นลงได้
หนึ่งจุดห้า เดินเต็มเท้า นี่ก็เป็นหนึ่งในฮวงจุ้ยนะว่าต้องเดินเต็มเท้าแล้วก็ที่สำคัญคือบันไดบ้านนี่เดินสองคนพร้อมกันจ้ะ
อ่า
เพื่ออยากจะสวีทอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้เราเดินกันสองคนเนาะ
ได้เลย
ก็คือสามารถเดินได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นบันไดที่เป็นรูปตัวยูที่มีพื้นที่ตรงกลางตรงนี้ที่สามารถใส่
ค่ะ
chandelier ได้ ทุกคนคือความหรูอย่างหนึ่งของบ้านนะ
ใช่ค่ะ
มันจะมีพวกงานศิลปะ มันจะมีงาน chandelier ที่จะทำให้บ้านดูหรู
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็คือสามารถใส่ได้ติดตั้งคือยาวลงมาได้
ใช่
หรือจะใส่ sculpture นะคะ หรือใคร
ด้านล่างได้
สะสมอะไรนะ art toy แบบไซส์แบบใหญ่ๆ
อ๋อไซส์แบบว่าพันคูณพันมีหรือเปล่า
อะไรอย่างนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะ
<laughs> ค่ะ
จะใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะโอเค
ใช่ค่ะอ่า เดินขึ้นมาเราก็จะมาเจอโซนนี้เลยค่ะพี่จิ๊บนอกจากตัวของโซนรับแขกด้านล่างที่เป็น
อืม
Family Area ได้แล้วก็มีอีกหนึ่ง
ค่ะ
Family Area ที่เป็น Private สำหรับครอบครัวด้านบนนะคะ
ค่ะ คือบางครั้งข้างล่างเอาไว้รับแขกข้างบนก็คือจะเป็นเหมือนกับครอบครัวพื้นที่ส่วนตัว private อย่างที่บอกไปพื้นที่ที่เป็น
อืม ส่วนครอบครัวอยู่ ค่ะ
inner courtyard หรือ hidden courtyard เนี่ย
ค่ะ
เชื่อมต่อด้านบน สมมุติเราปลูกต้นไม้ไว้ในบ้านนะคะ
ค่ะ
เราสามารถที่จะแบบเฮ้ยเปิดรับลมรับออกซิเจนได้นะคะ
ค่ะเพราะว่าถ้าเป็นต้นไม้สูงตรงนี้น่าจะประมาณพุ่มไม้พอดีเราก็จะเห็นเป็นต้นไม้โซนสีเขียวสำหรับชั้นสองนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็มีความแบบเห็นไหมคะ ช่องแสงค่อนข้างเยอะ
อืม
นี่เราอยู่ในเวลาที่แบบไม่ต้องเปิดไฟก็อยู่ได้นะคะ
ค่ะ พื้นด้านบนจะต่างจากพื้นด้านล่างนิดนึงนะคะก็จะให้ความอบอุ่นกว่าโดยการปูด้วยพื้น Engineering Wood นะคะจะเอ่อเป็นหน้าไม้กว้างห้านิ้วนะคะ
ค่ะ สวยลายธรรมชาติ
สวย
แล้วก็เป็นสีที่ ความ luxury มันจะอยู่ที่สีด้วยเนาะ อย่างสีนี้ก็จะเป็นสีออกน้ำตาลเข้ม
ใช่ค่ะ
ก็จะมีความหรูหรานะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็ด้านนู้นก็จะแบ่งเป็นห้องต่างๆ เราไปดูห้องด้านนู้น
ใช่แบบซ้ายขวาฝั่งด้านนี้ก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
ด้านนี้นะคะก็เจอห้องเก็บของอีกแล้วนะคะ เป็นห้องไซส์ใหญ่อีกแล้วนะคะสำหรับการเก็บของฝั่งด้านนี้นะคะจะเป็นทั้งหมดสามห้องนอนด้วยกันนะคะ อาจจะให้ดูฝั่งของห้องนอนที่หนึ่งทุกห้องนอนนะคะจะมีห้องน้ำในตัวทั้งหมดเลยนะคะ นี่คือห้องน้ำที่หนึ่ง
ความน่าสนใจของฟังก์ชันที่นี่ก็คือเขาจะแบ่งเป็นห้องที่สามารถมี
ค่ะ
ห้องน้ำในตัว แล้วก็แบ่งในส่วนของพื้นที่ที่วางเตียง แล้วก็เป็น walk-in closet ไว้แล้วอะเดี๋ยวให้ไปดูคร่าวๆนะคะ
อืม
ซึ่งแต่ละห้องไม่ได้เล็กเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนเดิมช่องแสงค่อนข้างใหญ่
อืม
แล้วก็ความ luxury คือห้องน้ำทุกห้องเนี่ยเขาให้แบบโหความอลังการนะคะ มี rain shower นะคะ แล้วก็วัสดุ material อะไรค่อนข้างสวย แล้วการดีไซน์ห้องน้ำของที่นี่คือให้แบบสามารถเปิดระบายอากาศได้ดีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม แล้วก็ในส่วนของห้องเราอาจจะไม่ได้ดูครบทุกห้องนะคะ
ใช
เดี๋ยวเราไปดูห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องด้านหน้า
่ ค่ะ
ซึ่งห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานนะคะ
อืม ค่ะ
ห้องอ่านหนังสือ tea room
ฟิตเนสได้ใช่ค่ะ
โยคะ room ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านนู้นกันค่ะ
เพราะว่าเป็นห้องโซนหน้าบ้านด้วยนะคะ สิ่งแรกที่จะเห็นเลยก็คือวิวของฝั่งด้านหน้าบ้านนั่นเองนะคะ
อืม
ก็จะได้ความโล่งโปร่งสบายนะคะ แล้วก็มีช่องแสงเยอะนะคะ เหมือนที่บอกค่ะห้องนี้ถ้าทำเป็นห้องทำงานได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นห้องออกกำลังกายได้หมดเลยนะคะ ถ้าใส่ เครื่องออกกำลังกายได้ประมาณ สามถึงสี่ เครื่องเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์หน้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นเพื่อนบ้านสวยงามนะคะแบบด้วยด้วยตัวบ้านที่หรูหรานะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาสายไฟฟ้าลงดินทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
เอาไปส่วนของ
ค่ะ
master ดีกว่า
อ่า
ซึ่งเป็นไฮไลท์ของ ของบ้านละกัน
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวแพรพาชมส่วนของ Master Bedroom นะคะ ซึ่งห้องของเขานะคะจะอยู่ทางปีกขวาของตัวบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามองลงไปด้านล่างค่ะ
อือฮึ ก็จะเห็นสวน
ใช่
ที่อยู่ corner
สีเขียวใช่ค่ะ ก็คือวิวคล้ายๆกับตัวของห้องผู้สูงอายุด้านล่างนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ได้ความโล่งโปร่งสบายค่ะ
แล้วก็ โหสวยมาก คือมันแบบด้วยความเขียวที่สบายตา แล้วก็ห้องที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่นะคะ
ค่ะ
กับตัวที่เชื่อมโยงมาจากอ่า inner courtyard นะคะแล้วก็ยังมีระเบียงอยู่ด้านบนเผื่อใครที่ต้องการแบบพื้นที่
ค่ะ
outdoor จะวางแบบจิบ afternoon tea หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถเนาะ แล้วก็อันนี้อยากให้ดูอันนี้นิดนึง
อ่า
ที่บอกไปก็คือสามารถที่จะเปิดแล้วก็เชื่อมไปยัง inner courtyard ด้านล่างได้นะคะ
ค่ะโห
อ่ะโห
หน้าต่างบานใหญ่มากนะคะ
โห มันก็จะแบบ ความหรูหรามันมาพร้อมกับแสงแดดและความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะความประณีตในการออกแบบการใช้ชีวิตแล้วกันนะคะ เป็น
ค่ะ
quality of life ของคนอยู่ที่บ้านระดับร้อยล้านนะคะ
อืม
แน่นอนห้องนอนใหญ่แล้ว
ค่ะ
ยังมีในส่วนของ walk-in closet แล้วก็ ห้องน้ำไปดูกัน
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น Master Bedroom เนี่ยแน่นอนว่า Walk-in Closet ก็ต้องทำให้เป็นเหมือนอีกห้องหนึ่งเลยนะคะ ที่สาวๆนะคะจะสามารถเก็บเสื้อผ้าได้นะคะ ก็คือจะเป็นห้องไซส์ใหญ่เลยเดี๋ยวแพรยืนให้ดูนะคะ ว่าห้องกว้างมากเลยนะคะ แล้วก็เชื่อมไปกับตัวของห้องน้ำนั่นเองนะคะ ตัวห้องน้ำค่ะ ก็เป็นช่องรับแสงเยอะอีกแล้วค่ะ แล้วก็ตัวของอ่างจะเป็นอ่างแบบ His Her นะคะ เป็นของ Duravit นะคะ แยกให้แบบนี้ โซน shower นะคะ แล้วก็โซนสุขภัณฑ์ก็จะแยกออกจากกัน แล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะคะ เป็นอ่างลอยแบบนี้นะคะ โชว์สวยๆเลย บรรยากาศเวลาแช่อ่างนะคะ ก็จะ take view ธรรมชาติไปด้วย นี่ก็คือความ luxury นะคะที่ให้ที่บ้านให้นะคะ ส่วนตัวของก๊อกน้ำทั้งหมดภายในบ้านนะคะ ก็จะเป็นแบบผสมทั้งหมดนะคะ ก็คือปรับน้ำร้อนน้ำเย็นได้นะคะ อย่างตัวของโครงการนี้เขาก็จะมีตัวแผงโซลาร์เซลล์ซึ่ง include มาให้กับตัวบ้านด้วยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ หลังจากดู Master Bedroom ตัวนี้ก็จะเป็นห้องที่อลังการที่สุดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวต่อมา
ใช่ ตอนนี้กำลังตอบคนที่เข้ามาดูนะคะติดต่ออสังหาเรื่องจิ๊บๆได้
อ๋อ โอเคสวัสดีทุกคนนะคะ ค่ะ
ทุกช่องทางนะคะ พอดีมีคนบอกว่าเอ้ยบ้านสวยมากเลยนะคะจริงๆนี่เป็นแค่หนึ่งตัวอย่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราเอามาให้ชมกันนะคะ ใครสนใจซื้อบ้านหรูในโครงการไหนในทำเลไหนนะคะ
ใช่ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบางนา
ค่ะ
กรุงเทพกรีฑาพระรามเก้าหรือตอนนี้เราอยู่ในทำเลพัฒนาการ
ค่ะ พัฒนาการ
สามสิบสอง ติดต่ออสังหาเรื่องจิ๊บๆได้ทุกช่องทางโครงการนี้เป็นหนึ่งในโครงการที่เรามองว่าเป็นหลังสุดท้าย
ค่ะ
The last chance สำหรับคนที่อยากจะเป็นเจ้าของบ้านหรูจากสิงห์เอสเตท
ค่ะ ค่ะ
สิงห์เอสเตทแน่นอนโห
อืม
มีแต่โครงการหรูนะคะแล้วก็ทำแบรนด์ที่เขาเรียกว่าเข้าถึงเข้าใจคนที่อยากได้บ้านที่มากกว่าบ้าน
ใช่แล้วค่ะ อ่า
แต่คือคุณภาพชีวิตที่ดี
ค่ะ
แล้วก็เป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือด้วยความจิ๊บก็เป็นคนทำอสังหา ก็จะเห็นความน้องความเนี้ยบความฉาบความเรียบจริงๆเวลาอสังหาดูอีกอันหนึ่งนะ
อืม ค่ะ
นอกจากหมายถึงเรื่องความเรียบความเนียบของงาน
อืม
นี่ฉาบปูนเรียบมากนะ
ค่ะ
<laughs> ฉาบปูนเรียบมาก แล้วก็
ใช่
การ detail งานฟังก์ชันต่างๆ flow ของของการใช้ชีวิตเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะคะ
ค่ะ
เพราะเราเข้าใจดีว่าแบบเฮ้ยเนี่ยคนที่ซื้อบ้านหรูเขาไม่ได้ต้องการแค่ที่นอนที่อยู่อาศัย
ค่ะ อืม อ่า
แต่มันคือแบบไลฟ์สไตล์
อืม
ไลฟ์สไตล์ของตัวเอง แล้วก็เหมือนกับสิ่งที่มันสะท้อนถึงความเป็น
อืม
taste หรือรสนิยม
อ่า ใช่
นะคะ การมีคลับเฮาส์อยู่หน้าบ้านนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ
อืม
ใครที่สนใจในซอย
ค่ะ
พัฒนาการ สามสิบสอง
สามสองค่ะ
มีหลายโครงการที่เหมาะกับ character หลายแบบ
ใช่ค่ะ
ใครอยากได้ราคาพิเศษอสังหาเรื่องจิ๊บๆจัดให้ในช่วงปลายปีแบบนี้
ค่ะ ใช่แล้ว อืม
บ้านหรูทุกโครงการเราดูแลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ราคาพิเศษด้วยจริงๆ ราคาที่บอกไป หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท
อืม
บ้านพันตารางเมตร
ค่ะ
พื้นที่ใช้สอยเกือบเขาเรียกเกือบครึ่งครึ่งไร่กว่าๆนะสามเกือบสามร้อยตารางวาเนี่ย
ครึ่งไร่ใช่ค่ะ ค่ะ
ใครสนใจราคาพิเศษ กระซิบมาบอก
ทักมาได้เลยค่ะ
ทัก inbox มาบอกนะคะ ติดต่ออสังหาเรื่องจิ๊บๆได้ทุกช่องทางนะคะ ยังมีราคาพิเศษเฉพาะลูกค้าอสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ติดต่อได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็บริการต่างๆมากมายที่เราจะดูแลให้
ใช่ค่ะพี่จิ๊บเราจะมีงานสำหรับช่วงของปลายเดือนนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ เอาเป็นว่างานจริงๆเราจะมีช่วงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ Property Outlet นะคะ
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่ารถด่วนขบวนสุดท้าย
อ่า
ใครอยากซื้ออสังหาปลายปี ติดต่ออสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะแต่ถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเรามีงานที่
ค่ะ อืม
เอ่อ Co-working Space
ค่ะ
ที่ออฟฟิศเรานะคะ มาดูงานได้หรือใครจะดูทางไลฟ์ก็ได้ แล้วรวมดีลเด็ดนะคะ
อืม
จากหลายโครงการไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นคอนโดนะคะ
ค่ะ
ในหลากหลายทำเล
ค่ะ
มาจัดโปรโมชั่นพิเศษที่บอกเลยว่าบางหลังหาราคานี้ไม่ได้แล้วบางโครงการหาราคานี้ไม่ได้แล้ว
อืม โอ้โห
แต่ใครอดใจรอวันที่
ค่ะ
สามสิบ ไม่ไหว
ค่ะ
อยากจะ inbox มาเลย ตอนนี้เรามี outlet แบบเขาเรียกว่ามีสต็อกรอปล่อยของกันทุกวัน
อืม
ใครสนใจก็ติดต่ออสังหาเรื่องจิ๊บๆมาได้นะคะหรือใครอยากจะซื้อบัตรไม่เราฟรีสิงานนี้
ค่ะ ได้เลยค่ะ งานนั้นฟรีไหมคะ
งานฟรีค่ะมามีธนาคารมาด้วยนะคะ
ค่ะ
มี ยู โอบี
ค่ะ
มานะคะ มีจิ๊บเองก็ไปในงานนะคะ มาพูดถึงเรื่องการเลือกบ้านหรูการเลือกโครงการเพื่อการลงทุนซื้ออยู่เองเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ใครไม่อยากพลาดนะคะ ก็ติดต่อมาได้ แล้วก็สำรองที่นั่งก็คืออันนี้เดี๋ยวให้ลงทะเบียน
อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดลงทะเบียนนะคะ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดเปิดลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
ค่ะ
ก็ใครที่สนใจ inbox มาคุยกันก่อนได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะคะเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆทุกช่องทางเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านสวยๆ Luxury แบบนี้หลังไหนอีกนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ
ค่ะ แล้วก็คราวหน้าจิ๊บจะพาไปชมโครงการไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ